ชาลี เป็นไงบ้าง
นี่ เรา เป็นแฟนกันจริงๆเหรอครับ
ใช่ เราเป็นแฟนกัน นี่ไงชาลีลองดูก่อน อันนี้ แหวนของป๊าป๊านะ ส่วนอันเนี้ย แหวนของมาม่า เรามีแหวนคู่กันด้วยนะ
ผมจำไม่เห็นได้เลย
ไม่เป็นไร จำไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะ มาม่าจำได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวมาม่าจะค่อยๆเล่าให้ฟัง จนกว่าป๊าป๊าจะจำได้นะ
แล้วถ้าผมจำไม่ได้ล่ะ ผม ไม่คุ้นกับ คุณเลย ผมจะทำให้คุณผิดหวังหรือเปล่า
ไม่หรอก มาม่าจะทำทุกอย่าง ให้ป๊าป๊ากลับมาจำได้นะ เห็นไหม
Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์